ศึกจ้าวมวยไทยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สามhd ครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้ห้าคู่นะครับถ่ายทอดสดสี่คู่ นะครับสำรองถ่ายทอดสดหนึ่งคู่มวยรอบก็จะเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับศึกมวยรอบม้าบินครั้งที่สิบสามน็อกเอาท์นะครับหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับแล้วก็คู่ที่สองครับศึกมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับครั้งที่เจ็ดนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับแล้วก็ คู่เอกนี่จะอยู่คู่ที่สามนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับถ่ายทอดสดก็คือคู่ที่สี่ นะฮะ วันนี้ครับมวยเดิมที ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้มีมวยสามรอบนะครับรอบแรกก็จะเป็นศึกจ้าวมวยไทยนะครับรอบที่สองก็จะเป็นศึกเกียรติเพชร ซุปเปอร์ไฟท์นะครับรอบที่สามปิดท้ายก็จะเป็นศึกจิตเมืองนนท์นะครับเปิดหัวรอบแรกเลยวันนี้อาหารเมนูมื้อเที่ยงนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับคู่ที่หนึ่งครับ มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สิบสามนะครับรอบน็อกเอาท์ครับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตนะครับเจอกับเคนแจ็คสันมวยไทยนะครับคู่ที่สองครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะครับดาวแดงเอนนี่มวยไทยเจอกับเดชอนันต์วอเวียงสะ นะฮะ คู่เอกในรายการครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์กับสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษโอ้โห เจ้าสองแผ่นดินเนี่ยเหลือเชื่อนะครับเมื่อก่อนยังชกอยู่แถวคลองแปดอยู่เลยนะครับสมัยผมจัดมวยเดินสายดูมวยนะฮะเด็กเก่งเร็วพัฒนาเร็วนะครับ คู่ที่สี่ครับเจ้าวายุเกาะชอเกตวีนาเจอกับยอดขุนทัพ เจ เอ็น ดี พัทลุงนะครับสำรองถ่ายทอดสดหนึ่งคู่คือคู่ที่ห้าครับอัตชัย เอ็น เอฟ ลูกสวนเจอกับเช็ค กับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนี่คือห้า คู่นะครับในศึกจ้าวมวยไทยนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อย นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีมิรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทย by โอโคราชนะครับวันนี้ครับศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเมนูมื้อเที่ยง นะครับวันนี้ห้าคู่รวดเลยนะครับห้าคู่นะครับสำรองถ่ายทอดสดหนึ่งคู่ถ่ายทอดสดสี่คู่ใครยังไม่มีข้อมูลมวยนะครับยังไม่มีข้อมูลมวย อัปเดตตลอดเลยนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับหมัดเด็ดมวยไทยครับค้นหาข้อมูลมวยมาให้มิรักแฟนคลับ เอฟ ซี ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนเป็นตัวนำไปก่อนนะครับ แพ้ชนะนั่นอีกเรื่องหนึ่งนี่คือทัศนวิจารณ์ของผมนะครับพิเศษสุดๆครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับรับเสื้อสวยๆฟรีกับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับข้อมูลมวยอัปเดตอยู่ในนั้นทั้งหมดอัปเดตไม่ว่าจะเป็นล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นล่วงหน้าแล้วก็อัปเดตตลอดเวลาใน วันที่มวยทำการแข่งขันนะครับอยู่ในนั้นเลย นะครับเข้าไปอยู่ก่อนถึงจะรู้นะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นชัดเจนทุกคู่นะครับชัดเจนนะครับมวยติดดาวมวยสเต็ปนะครับมวยเดี่ยวมวยรักมวยชอบนะครับ อยู่ในกลุ่มในนั้นทั้งหมดเลยนะฮะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะรับเสื้อสวยๆด้วยนะครับ วันนี้ครับศึกจ้าวมวยไทยครับสี่คู่นะครับสี่คู่ในรายการเลยนะครับคู่แรกเปิดหัวมวยรอบม้าบินครั้งที่สิบสามนะครับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจดร้อยสามปอนด์เจอกับเคนแจ็คสันมวยไทย นะครับคู่ที่สองครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับครั้งที่เจ็ดดาวแดงเอนนี่มวยไทยเจอกับเดชอนันต์สอเวียงสะนะครับคู่เอกนะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรเจอกับสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษ นะครับแล้วก็อีกคู่ปิดท้ายครับ เจ้าวายุชอเกตมีดาเจอกับยอดขุนทัพ เจ เอ็น ดี พัทลุงสำรองถ่ายทอดสดอีกหนึ่งคู่ครับอัตชัย เอ็น เอฟ ลูกสวนนะครับเจอกับเช็คกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นี่คือรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี นะก่อนจะเข้าทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับค้นหาข้อมูลมวยโดยผมโอโคราชนะครับแล้วก็พิเศษสุดครับรับเสื้อสวยๆครับจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับฟรีๆกันไปเลยนะครับ แอดไปถามแอดมินได้เลยนะครับต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้อยู่กลุ่ม วี ไอ พี นะครับกลุ่มฟังหูฟรีกลุ่มฟังลายเสียงฟรีแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับหมัดเด็ดมวยไทยข้างหน้ามีแอดด้วยนะครับอ่ะ มาว่ากันคู่ที่หนึ่งนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินนะครับครั้งที่สิบสามรอบน็อกเอาท์นะครับ ร้อยสามปอนด์ เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจดสายผิวนะครับเจอกับเคนแจ็คสันมวยไทย นะครับเพชรน้องบีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจดครับเป็นคนโคราชนะครับหรือว่าเพชรน้องบีสอและดงนะครับนามเดิมนะครับเพชรน้องบี เฟียสปทุมนะครับ มวยตัวนี้ฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดีนะครับฝีมือเหลี่ยมตัวสมอง ไอ คิว มวยแพรวๆมากนะครับรู้จักจังหวะออกรู้จักจังหวะชนะนะครับเป็นมวยฝีมือครับนะฮะน้องบีนะครับชกร้อยสามปอนด์มวยฝีมือดักเตะดักแทงฝีมืออาวุธคมหนักแรงนะครับเด็กคนนี้อัจฉริยะมาแต่ไหนแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับอยู่ที่น้ำเลี้ยงและการฟิตซ้อมแค่นั้นเองอย่างอื่นครบถ้วนกระบวนความทุกอย่างเลยนะครับเคนแจ็คสันมวยไทยครับเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวเตะหนักต่อยแรงอาวุธคมหนักแรงนะครับเจ้าเคนแจ็คสันมวยไทยปะทะเบอร์มวยดีชกมวยมานานแล้วครับแล้วกลับมาชกใหม่รอบนี้นะครับแต่ว่าเวทไม่โต นะครับเวทไม่โตนี่การผ่านเบอร์มวยปะทะเบอร์มวยชกมวยเก๋าเกมกว่าเจ้าเคนนี่ผ่านเบอร์มวยมาเยอะกว่านะครับเพชรน้องบีนี่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับโอ้โหนี่ระดับแชมป์อ้อมน้อยนะครับวันนี้มาชก ในมวยรอบนะครับร้อยสามปอนด์นะครับวันนี้ชกกลางวันด้วยนะครับเพชรน้องบีชกร้อยสามปอนด์นะครับเคนนี่ชกกลางวันนี่ดูสภาพโรยๆนะหลังๆฟอร์มหลังๆมาเพชรน้องบีนี่ชกร้อยสามผมมองดูแล้ว สบายๆอ่ะหุ่นร่างกายฟื้นตัวเร็วไม่ต้องกลัววันนี้เข้าไปก่อนที่เจ้าเพชรน้องบี นะครับ คู่ที่สองครับดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับเจอกับเดชอนันต์โวเวียงสะนะครับในศึกมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ด นะครับดาวแดงเอนนี่มวยไทยหรือว่าสิริชัยศักดิ์ชลบโอ้โหโลดตอนสามสิบกิโลยี่สิบเก้า สามสิบกิโลประเทศไทยใครก็ได้ครับสิริชัยศักดิ์ชลบ นะครับปะทะมาหมดเลยนะครับสมัยผมจัดมวยภูทรเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวเลยนะครับเจ้าสิริชัยนี่ คิวยาวเหยียดนะครับอยู่ที่การฟิตซ้อมเข่าในแข็งแรงนะครับมีศอกสลับนะครับ เคยปะทะระดับยอดมวยเพชรลุงไฟมาแล้วสองไฟนะครับแต่ช่วงนี้กลับมาเอาดีอย่างแน่นอนนะครับเดิมทีชื่อเล่นน้องไข่ดำนะครับเดชอนันต์สอเวียงสะนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมาย นะครับฝีมือสมอง ไอ คิว มวยนี่ดีแต่แรงปลายไม่ค่อยดีนะครับ ต่อยมวยรอบแล้วคงไม่ค่อยไปนั่งกลัวทักษิณเท่าไหร่ดูแล้วนะครับคงอยู่ในคอร์สการฟิตซ้อมแล้วฮะ นะครับดาวแดงนี่ซ้อมอยู่เอนนี่มวยไทยครับมีสารวัตรแกะ นะครับสารวัตรแกะควรกดนะครับโอ้โหระดับค่ายมวยเกียรติกำธรเดิมไม่ต้องกลัวเลยการฟิตซ้อมการกินอยู่การบำรุง ละเอียดยิบไม่ต้องกลัวใครอยู่กับสารวัตรแกะนี่ไม่ต้องกลัวเลยการเป็นนักมวยนี่ทุกระเบียบนิ้วไม่ต้องกลัวนะครับเดชอนันต์สอเวียงสะฝีมือต้นๆนะครับไปก่อนอย่างแน่นอนนะครับฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับดาวแดงนี่ก็ไม่ใช่ย่อยดักเตะดักแทงเข่าในเหนียวแน่นนะครับคู่นี้ลุ้นไปปลายไปที่เจ้า ดาวแดงเอนนี่มวยไทยผมมองดูแล้วการวัดระยะยืนระยะมวยมวยเข่านี่ผมมองดูจะดีกว่าดาวแดงนี่มีศอกสลับด้วยเดชอนันต์นี่วูบวาบนะเวลาโดนนะฮะแต่ว่าฝีมือดีหน้าตาดีด้วยนะครับเจ้าเดชอนันต์คู่ที่สองผมชอบไปที่ดาวแดงเอนนี่มวยไทย คู่เอกนะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับช่อง สาม เฮช ดี นะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับ ฝีมือสมอง ไอ คิว มวยนี่ดีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เจอกับสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษสองแผ่นดินนี่กับจอมพลิกล็อกนะอยู่กับครูอาร์ตแสงนภามวยไทยนะครับสองแผ่นดินความเป็นมวยน้อยนะครับแต่เด็กทะเยอทะยานในการฟิตซ้อมในการที่จะต้องแบบ นะฮะชกมวยเลี้ยงตัวเองชกมวยเลี้ยงครอบครัวนะครับอยู่กับครูอาร์ตแสงนภามวยไทยนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกกลมเกลียวอยู่ที่คลองสิบนะครับคลองสิบปทุมธานีนะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับฝีมือเหลี่ยมตัวแผ่วเผาอาวุธหนักแรงนะครับเหลี่ยมพการเลยไม่ต้องกลัวเจ้าเกียรติศักดิ์นะครับนี่ก็จอมพลิกล็อกอีกคนหนึ่งเอาละวันนี้นะฮะ จอมพลิกล็อกเจอกับจอมพลิกล็อกเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับความเป็นมวยฝีมือสมอง ไอ คิว นี่ไปก่อนแน่นอนนะครับสองแผ่นดินเขาในเหนียวแน่นนะครับยังมีลูกหลวมๆอยู่นะครับการเข้ามวยยังหลวมๆอยู่เจ้าสองแผ่นดินนะครับเวลาเดินเข้าไปจับเข้าไปอะไรกาดตกกาดหล่นนี่อาจจะซวยได้นะครับเกียรติศักดิ์นี่โอ้โห เหลี่ยมแผ่วพราว เก๋าพการนะครับอาวุธหลากหลายจับทางยากนะครับชกกับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรเนี่ยส่วนตัวเลยผมมองไปที่เจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับหน้าเสือตัวเงินอาวุธ อาวุธคมหนักแรงนะครับเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีกว่าเยอะ นะครับดีกว่าเยอะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับแล้วชิงยิงชกช่องสามด้วยเป็นตัวพลิกเกมเก่งนะครับเป็นตัวพลิกเกมเก่ง สองแผ่นดินยังดูทะเลอทะล่าอยู่นะครับยังดูใหม่ๆอ่อนๆอยู่นะครับในการชกมวยห้ายกแต่ถ้าชกสามยกนี่ผมก็มองดูสองแผ่นดินดีกว่านะครับแต่ชกห้ายกเกียรติศักดิ์ผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับตัว คู่ที่สาม นะครับแล้วก็ มาว่ากันคู่ที่สี่ปิดท้ายครับเจ้าวายุชอเกตวีดาเจอกับยอดขุนทัพ เจ แอน ดี พัทลุงนะครับยอดขุนทัพฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอ่า อยู่ที่ยิมของสิทธิพัฒนานะครับที่คลองสิบเอ็ดนะครับระหว่างคลองสิบเอ็ดกับคลองสิบปทุมธานีนี่แหละนะครับให้การฟิตซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับเจ้าวายุชอเกตวีนานะครับ ตัวนี้น่าจะฟิตซ้อมอยู่ที่ โรงเรียนกีฬากรุงเทพ หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ เตะหนักต่อยแรงต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับยอดขุนทัพฝีมือสมอง ไอ คิว เหลี่ยมมวยแพรวพราว ไปไปเหี่ยวนะครับส่วนตัววันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเจ้าวายุชอเกตวีนานะครับผมมองดูหนุ่มสดกว่า นะครับหนุ่มสดกว่าออกอาวุธคมหนักแรงกว่านะครับยอดขุนทัพนี่อ่อนแอนครับเวลาทำเขาได้ก็ดีเวลาโดนเขาทำบ้างนี่ก็เหี่ยวเหี่ยวไปนะครับเหี่ยวเหี่ยวไปโดนแล้ววูบวาบนะครับสถานการณ์มวยไม่ค่อยดีการยืนระยะเจ้า เจ้าวายุชอเกตวีนาจะดูดีกว่านี่คือสี่คู่นะครับศึกเจ้ามวยไทยครบถ้วนกระบวนความสี่คู่เลยอยากรู้ข้อมูลอัปเดตตลอดนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับค้นหาข้อมูลมวยอัปเดตให้มิรักแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ตลอดเลยอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ได้เสื้อเสื้อสวยๆฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็ฟังลายเสียงฟรีๆด้วยนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี สี่คู่รวดนะครับผมให้ทัศนวิจารณ์ในการมวยรักมวยชอบอยู่ในนั้นแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทวนให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับผมจะไปยาวๆเลยตามสไตล์ของโอโคราชเลยนะครับเอามาว่ากันคู่ที่หนึ่งนะครับ เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเจอกับเคนแจ็คสันมวยไทยผมดูแล้วฝีมือสมอง ไอ คิว มวยเจ้าเพชรน้องบีนี่จะดูดีกว่านะครับเป็นตัวนำไปก่อนชกมวยเป็นตัวผู้นะครับคู่ที่สองครับดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยเจอกับเดชอนันต์สเวียงสะนะครับความแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะยาวๆดาวแดงดีกว่าอย่างแน่นอนนะฮะคู่ที่สามครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับเจอกับสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษนะครับเหลี่ยมตัวเก่าเกมกว่าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับเจ้าวายุชอเกตวีนาเจอกับยอดขุนทัพ เจ เอ็น ดี พัทลุงนะครับการยืนระยะนะครับการยืนระยะมวยห้ายกเจ้าวายุดีกว่าอย่างแน่นอนอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับ ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยค้นหาข้อมูลมวยมาให้มิรักแฟนคลับ เอฟ ซี ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ